ในหน้านี้ก็จะเห็นข้อมูลหลักๆในครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีชื่อบัญชีรายการโกงนะครับ อย่างเคสนี้นะครับเราแตะเข้ามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นสินค้าประเภทอะไรนะฮะอย่างเคสนี้โดนไป 30,000 บาทนะครับถ้าเราอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมและหลักฐานอื่นเรากดมาที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาก็จะมีพวกแชทนะครับหรือหลักฐานอื่นที่ เขาแจ้งเข้ามานะครับ เราก็สามารถ ตรวจสอบดูได้ง่ายๆนะครับ หรือถ้าเราจะค้นหาเองเราก็พิมพ์ในช่องค้นหาเป็นชื่อ หรือเลขบัญชีเข้าไปได้นะครับ เพื่อตรวจเช็คเป็นรายเคสเอานะครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่เราจะซื้อของออนไลน์นะครับต้องมาคอยกังวลว่าคนที่เราจะซื้อเนี่ยเชื่อได้หรือเปล่านะครับ จะโอนไปแล้วแบบโดนโกงไหมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมาแนะนำ2วิธีนะครับในการตรวจเช็คนะครับว่าบัญชีนะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ True Wallet นะครับชื่อนามสกุลอะไรต่างๆเนี่ยของคนที่เราจะโอนตังให้เนี่ยอยู่ใน Blacklist ของ คนที่โกงตอนที่เราไปทำการซื้อสินค้าออนไลน์หรือเปล่านะครับ ก็สามารถใช้ได้ ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับอย่างวิธีแรกเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้วิธีแรกเนี่ยจะใช้ เบราว์เซอร์นะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาที่ตัว เว็บไซต์ blacklistseller.com นะครับก็สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ ก็ ในหน้าแรกเนี่ยเราจะเห็นข้อมูลนะครับ แต่ว่าจะเห็นเพียงแค่ 15 รายการนะครับ 15 รายการเท่านั้นเองนะฮะ15 รายการ แต่ถ้าจะดูมากกว่านั้นเนี่ยก็สามารถดูได้ฮะ เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดนิดนึงนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆจะเห็นเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นชื่อนามสกุลของคนที่โกงนะครับ ที่เขามีแจ้งมาแล้วก็โกงไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ อย่างรายนี้ 13 ครั้งนะครับ ก็ยอดเงินนะครับนี่นะฮะก็จะมียอดเงินบอกสินค้านะครับ สินค้าก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูรายละเอียดอื่นเนี่ยเรากดมาที่รายละเอียดนะครับ กดเข้ามานะครับ กดเข้ามาที่รายละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเห็นพวกหลักฐานต่างๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นพวกแชทนะครับ หรือ Facebook อะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาจะ มีหลักฐานไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็จะมีใบแจ้งความนะครับ มี Facebook อะไรพวกนี้เองนะครับ การใช้งานจะประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ 15 รายการแรกนะครับที่มีแจ้งมาล่าสุด แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะตรวจสอบให้เยอะกว่านั้นนะคะให้เกาเข้ามาเองนะครับ ที่รายการ ตรวจสอบบัญชีผู้ขายนะครับ ตรงนี้จะตรวจได้แบบละเอียดยิบเลยนะครับ เราสามารถทำการค้นหาได้เองนะครับ ก็จะมีช่องต่างๆ ให้เรากรอกเนี่ยประมาณ 3 ทางเลือกนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามีทางเลือกอะไรบ้างนะครับ ทางเลือกแรกเนี่ยจะเป็นการค้นหาด้วย เลขบัญชีธนาคาร หรือเบอร์โทรศัพท์ หรือ True Wallet นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ข้อมูลครบนะครับ เราใส่ข้อมูลเพียงแค่บางส่วน ก็พอนะครับ หมายถึงว่าใน3 option เนี้ยนะครับ จะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ทั้งเลขบัญชีธนาคาร ไม่ต้องใส่ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะ คือเอาเท่าที่เรามีนะครับ ถ้าเรามีเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวเราก็ใส่แค่ช่องแรกอย่างเดียวนะครับ ใส่แค่เบอร์โทรศัพท์ไปอย่างเดียว หรือมีเบอร์ True Wallet อย่างเดียวก็ค้นแค่ True Wallet อย่างเดียวก็ได้นะครับหรือถ้าเราไม่มีเลขบัญชีเขาเรามีแค่ชื่อกับนามสกุลนะฮะก็เอามาพิมพ์ใส่ในส่วนของชื่อจริงหรือนามสกุลให้นั้นเอง หรือใครที่มีเพียงแค่เลขบัตรประชาชนนะครับ ไม่รู้ชื่อ ไม่รู้นามสกุล ไม่รู้เบอร์ True Wallet ไม่รู้เลขบัญชีธนาคารนะครับเอาเลข บัตรประชาชนนะครับ มาค้นหาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ครบทุกช่องนะครับเมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการกด ค้นหาไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำการ แสดงรายการออกมาเองนะครับ อันนี้วิธีแรกเนี่ยใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเพียงแค่มาที่เว็บไซต์ blacklistseller.com นะครับ หาลิงก์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 นะครับ ก็จะใช้ได้เฉพาะคนที่ใช้มือถือ Android เท่านั้นนะครับ เพราะว่าแอปตัวนี้ไม่มีในระบบ iOS นะครับเพื่อนที่ใช้ Android นะครับ เข้ามาที่ Google Play Store นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ คนโกงนะครับ คนโกงแค่นี้นะฮะ กดเข้ามานะฮะ ก็จะเจอแอปตัวนี้นะครับ กดติดตั้งเข้ามานะครับ ซึ่งในแอปตัวนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลนะครับที่เราสามารถค้นหาได้แบบเดียวกันนะครับ โอเค แล้วกดเปิดเข้ามานะครับ เขาก็จะมี รายละเอียดเนี่ยแจ้งจบในหน้าจอเดียวเลยนะฮะก็จะมีทั้งเลขบัญชีนะครับ ชื่อบัญชีนะครับ รายการโกงต่างๆนะครับว่าเป็นโกงประเภทอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยสามารถกดเข้ามาได้นะฮะอย่างในกรณีนี้นะครับ อันที่3เนี่ยนะเรากดเข้ามาดูนะครับก็จะเห็นนะครับว่าเขา โกงอะไรไปนะครับอันนี้บอกว่าโกงเงินรับเหมานะครับ 30,000 บาทนะครับ รายละเอียดคือ โอนไปแล้วไม่ทำตามที่ตกลง ถ้าเราอยากดูหลักฐานนะคะเรากดเข้ามาดูที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ อย่างนี้เข้ามาเนี่ยแต่ละเคสนะครับก็จะให้ข้อมูลมานะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นพวกแชทอะไรต่างๆนะครับ แชทบัญชีธนาคารต่างๆที่เขา แจ้งกันมานะครับ ซึ่งในบางรายการก็อาจจะมีพวก สำเนาแจ้งความนะครับ เป็น Facebook อะไรพวกนี้นะฮะก็ลองดูนะฮะ อันนี้เราก็สามารถเลื่อนดูได้ หรือเราจะทำการค้นหาจากชื่อหรือเลขบัญชีก็พิมพ์จากตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากติดต่อกับแอดมินนะฮะก็ไปติดต่อที่เพจนี้เลยนะครับFacebook แอปคนโกงเนี่ยหรือคลิกใต้ลิงก์วิดีโอนี้ก็ได้นะฮะถ้า คลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ